สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาใน เป็น story นะคะ เป็น story relationship นะคะ เป็น เรื่องราวความสัมพันธ์ นะคะของหญิงชายเนาะ วันนี้จะมา EP 1นะคะในคอนเทนต์ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ สำหรับ EP 1นี้นะคะ จะมาในพูดในเรื่องของ หญิงชายเนาะเวลา เราตกหลุมรักใครสักคนเนี่ย มันอาจจะเป็นรักแรกพบของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เมื่อเราตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยเชื่อว่าโลกทั้งโลกเนี่ยเป็นสีชมพูทั้งหมด มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามองแบบเหมือนมันสวยงามไปหมดเลยนะคะ สวยงาม โดยที่ไม่มองข้อดีข้อเสียอะไรมากมาย ส่วนใหญ่คือเหมือนเวลาเราตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยก็จะมองเห็นแบบเหมือนกับมีแต่ข้อดีข้อดีข้อดี บางทีข้อเสียนิดๆหน่อยอาจจะมองข้ามไปมองข้ามมองข้ามนะคะ ด้วยความที่ว่าเหมือนสมัยโบราณที่เขาพูดบอกว่า ความรักทำให้คนตาบอดเนาะ <laughs> ความรักทำให้คนตาบอดเหมือนกับว่าเวลาเราตกหลุมรักใครนี่แบบเหมือนโลกทั้งโลกค่ะโอเคเป็น ให้นายคนเดียวอะไรพวกนี้เนาะเหมือนกับว่า ทำทุกสิ่งทุกอย่างแบบเหมือนกับ happy เวอร์วังอลังการอย่างนี้ใช่ไหมคะก็คือเหมือนกับว่า ในความสัมพันธ์ตรงนี้อ่ะ มันเป็นรักที่มองถึงอนาคตนะคะมองถึงอนาคตแผนอนาคตด้วยกัน แต่ว่าบางครั้งอ่ะเรามีความรักความสัมพันธ์กับใครเนี่ยควรจะ คิดพิจารณาให้ดีๆนะคะ เพราะว่า บางครั้งคนเราเวลาเราเป็นแฟนกันเนี่ย ถ้าเราไม่ศึกษานิสัยใจคอให้กันซึ่งกันและให้มันดีๆก่อน บางครั้งเราอาจจะแบบมองข้ามในบางสิ่งบางอย่างที่บางครั้ง มันจะเป็นเหมือนกับว่ามันมีความขัดแย้งกับตัวเราแต่เราพยายามแบบว่าไม่สนใจไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า บางครั้ง มัน ถ้ามันไม่ใช่ก็คือเราไม่ต้องไปฝืนไม่ต้องไปเก็บ เอาไว้อะค่ะ เหมือนกับว่ามีอะไรที่มันไม่เคลียร์ไม่คลิกอะไรอย่างเงี้ยเราต้องคิดดีๆนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยจากประสบการณ์ ในเรื่องความสัมพันธ์หลายๆคู่เนี่ยบางครั้ง เหมือนมีสิ่งที่ไม่ชอบแต่ในระยะความสัมพันธ์ที่ว่าเราเป็นแฟนกันก็คือเหมือนกับมองผ่านมองข้ามมองข้ามมองข้ามอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกับว่ามอง เฉพาะจุดดีๆของเขาบางครั้งจุดที่ไม่ดีหรือว่าจุดที่เราไม่ชอบอ่ะเราจะไม่พูดถึงเหมือนเราจะมองข้ามมองข้ามมองแต่สิ่งที่ดีๆเพราะเนื่องจากตอนนั้นคือมันอยู่เหมือนกับอยู่ห้วงในห้วงความของความรักอะค่ะเหมือนกับว่าความรักมันบางทีมันก็ทำให้คนตาบอดใช้สมองนิดนึงใช้สมองน้อยไปหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะอาจจะแบบว่า มองแต่สิ่งสวยงามมองด้านเดียวเอางี้ดีกว่ามองด้านเดียวนะคะ ตรงที่ว่าเวลาจะ คบกันกับใครให้ยาวนานเนี่ยอันดับแรกเลยคิดว่า คุณต้องมีความซื่อสัตย์อะค่ะความซื่อสัตย์เนาะความซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ความจริงใจให้กันมีอะไรพูดกันตรงๆนะคะความซื่อสัตย์นี่สำคัญมากเลยในเรื่องใน ของการ ของความสัมพันธ์นะคะถ้า คบกันแต่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีการโกหกหรือว่าไม่ซื่อสัตย์ต่อกันเนี่ยบอกเลยว่า ชีวิตจะต้องสะดุดต้องแบบว่าไม่ราบเรียบอะค่ะไม่ราบรื่น ไม่ราบรื่นนะคะโอเคไม่ราบรื่นมันจะเหมือนกับว่าต้องเหมือนคนถ้าคนโกหกกันอ่ะ มันจะต้องระแวงมันจะต้องเหมือนกับว่าถ้าเราพูดความจริงอะนะคะบางครั้งเนี่ยการพูดความจริงคือเราพูด100 ครั้งมันก็จะเหมือนเดิม100 ครั้งถ้าคนพูดความจริงแต่ถ้าคนโกหกนี่ก็ต้องมาจำว่าเมื่อคราวแล้วที่แล้วเราพูดไปเราโกหกเขาไปว่ายังไงต้องมานั่งจำมานั่ง โกหกแบบเหมือนกับว่าพูดไม่ตรงไม่เหมือนเดิมอะค่ะไม่เหมือนเดิมเนาะเพราะฉะนั้น ในความสัมพันธ์นะคะ โดยส่วนตัวมองว่าความซื่อสัตย์นี่ต้องมาอันดับหนึ่งนะคะถ้าใครอยากมีความสัมพันธ์ที่ยืนยาวเป็นจริงจัง วางแผนตรงนี้ก็คือควรจะมีความ ซื่อสัตย์นะคะความซื่อสัตย์ให้กับคู่ของคุณนะคะแล้ว หลายๆอย่างมันก็จะโอเคมันก็จะดีนะคะเพราะว่าความซื่อสัตย์นี่ อันดับหนึ่งในชีวิตคู่ ในชีวิตในความสัมพันธ์นะคะโอเคสำหรับคลิปนี้มีมาแชร์มาแบ่งปัน แค่นี้ก่อนนะคะก็รอติดตามคลิปต่อไปนะคะ EP 2 สำหรับวันนี้ EP 1 นะคะก็คือ มีมาแชร์เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ